ถึงแล้วครับตาดไฮนะครับอยู่ในอุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพันคำครับตำบลโคกม่วงอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับจังหวัดหนองบัวลำพูเมืองน่าอยู่น่าเที่ยวว้าวมากๆเลยนะครับตาดไฮเนี่ยนะครับเขามีอะไรดีครับนู่นเลยข้างหลังผมนะครับอ่างเก็บน้ำสวยมากเลยนะครับก็มีบริการนะครับเช่าเรือแล้วก็ไปที่เกาะกลางนะครับผมว่า อย่าพูดเยอะเลยไปดูเองดีกว่าครับไป อยากรู้ไหมครับว่าอ่างเก็บน้ำมีขนาดเท่าไหร่ ใหญ่มาก มีเรือด้วย
ครับ
คุณลุงแล้วเรือมีบริการอะไรบ้างครับ
มีบริการทำรอบอ่างครับ
รอบอ่างคิดเท่าไหร่
200ครับ
แล้วก็มีถ้ำด้วยนี่
ถ้ำ
ถ้ำคิดเท่าไหร่
300ครับ
300นั่นคือลุงขับเรือ แล้วถ้าผมขับลุงให้ผม200มาแล้วนะต้องไปเที่ยวให้สุดครับไปลุง
มาเลยครับ
เอาไปลุงจับไว้นะ ไป วุ๊บ ตอนนี้นะครับเราก็ล่องเรืออยู่ในอ่างเก็บน้ำชื่ออะไรนะครับ
ลำห้วยบองครับ
ลำห้วยบองนี่
ครับอ่างเก็บน้ำลำห้วยบอง
ดูมีสาหร่ายเต็มเลยสาหร่ายที่ทำให้น้ำใสใช่ไหมครับ
ครับสลายทำให้น้ำใสสลายเยอะครับ
สาหร่ายลำห้วยบองนะครับเป็นโครงการพระราชดำรินี่
สลายลำห้วยบอง โครงการของพระราชดำริ
ทำให้ ประชาชนส่วนมากที่นี่เขาทำคนเขาทำอะไรกินนะครับ หาปลา
หาปลาครับ หาปลาแล้วก็เป็นอาชีพทำนาทำไร่
เป็นอาชีพหลัก
ขอบ
แล้วอาชีพหลักคืออะไรหาปลาหรือทำไร่ทำนา
ทำไร่ทำนาแหละครับแต่ว่าหาปลาเป็นอาชีพเสริม
ทำไร่ทำนาแล้วก็ รถลุงมาทำท่องเที่ยวแบบนี้นี่คือรายได้ดีไหม
รายได้พออยู่ได้ครับ
มาทำวันไหนบ้างครับ
ผมอยู่ซุมือครับอยู่ประจำซุมือเลยเพราะว่าเป็นผู้เฝ้าเลี้ยเนี่ยครับเพราะว่าปล่อยเลี้ยแต่ละมือบางทีก็มันเป็นรายได้เก็บรายได้ไว้เพราะเลี้ยเป็นเลี้ยส่วนกลางส่วน
เหรอ
ในชุมชนครับ
อ๋อ เหรอ
เป็นเลี้ยของชุมชนเอาเงินของประชารัฐได้มาซื้อหน้าเทศกาลเนี่ยสงกรานต์ว่าหัน4 มื้อว่าหัน บ่ได้กินข้าวบ่ได้กินข้าวเที่ยงเลย
เหรอ
ซ้ำนี่ยังเล่นอยู่เลี้ยตลอด
อ๋อเหรอ
เพราะคนหลายครับคนที่เต็มซุ่มตลอดเลยครับ
สวยจริงๆเนาะ
ครับบรรยากาศ มีภูเขาและแม่น้ำล้อมมีภูเขานี่ครับ
สวย
แล้วก็แม่น้ำนี่มันเลย
อ๋อ
คนเลยมักเที่ยว
แล้วปลาเยอะไหมลุง
ปลานี่มันเป็นน้ำนะครับถ้าฝนตกน้ำมากจังซี่ปลานี่หลายอยู่นี่ขึ้นมือละตัน2
อ๋อ
ตันไปเลยเนี่ย
เหรอ
ปลาซอยขาวครับเนี่ย
ปลาสร้อยขาว
ครับซอยขาวนี่ซอยธรรมชาติเท่านี้ล่ะซอยพื้นบ้านเนาะ
แล้วปลาตัวใหญ่ไหมลุง
6 โต 7 โตโลละครับขาวซอยนี่ซอยขาวเนี่ย
ตัวละเท่าไหร่กี่บาท
เพิ่นขายกิโลนึงก็50 บาทละครับ
ลุงแล้วอ่างเก็บน้ำเนี่ยเรามีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรบ้างครับ
สถานที่ท่องเที่ยวก็คือ ภูผาขาทำนาเลิศครับส่วนมากคนจะไปหันหลาย
ไปทำอะไรอะครับ
ไปไหว้พระขอพร
อ๋อ
มักคนมักเนี่ยขอพรเนี่ยมีโชคมีลาภเพิ่นให้โชคให้ลาภพร้อมเนี่ย
โอเค โอเคไม่เป็นไรวันนี้เราขอพรทั้งวันละ
ครับ
เดี๋ยวเราล่องเรือพอ
บ้านมาก็รอบอ่างนั่งรอบอ่างซิวๆถ่ายรูปเบิ่งภูเขาเบิ่งธรรมชาติ
รอบอ่าง เนี่ย ซิลซิลหรือชิวชิว
ได้บรรยากาศชิวๆครับ
อ่าน่าไม่ธรรมดาฮะ เรียบร้อยขึ้นฝั่ง
ครับครับ
คุณลุงเป็นไงสนุกไหม
ให้สนุกครับ
ผมขี่เรือพอได้ไหม
ครับพอได้ครับ
วันหลังลุงมาเที่ยวใหม่นะ
เก่ง ครับมาครับมา
ค่าบริการ200ครับ
ประกัน200ครับ
ครับขอบคุณครับลุงครับ เฮงเฮงเฮงนะ ไม่ใช่ให้ลุงสิ
ขอบคุณนะครับ
สนุกมากเลยครับ
ครับครับครับ
นักท่องเที่ยวนะครับก็มาได้นะครับก็มานั่งเรือนะครับให้คุณลุงขับเรือพาไปให้นะครับอันนี้
มีเรือให้นั่งครับ
สงสารคุณลุงขับให้คนอื่นทั้งนั้นบอกว่าเหนื่อยมาโดยตลอดเลย
ครับ ครับตลอดทั้งวันครับ
นักท่องเที่ยวเยอะผมก็เลยบริการลุงบ้างคุณลุงขอบคุณนะครับ
ที่นี่ตาดไฮนะครับ อยากพักใจให้มาเด้อ
ความสนุกยังไม่สิ้นสุดครับอยากจะบอกว่าเรามาที่นี่นะ ตาดไฮเนี่ยสนุกจริงๆเลยแล้วก็ได้เก็บภาพบรรยากาศสวยๆนะครับที่อ่างเก็บน้ำและนี่เราแกว่งชิงช้ากันอยู่ที่ใต้ต้นตาลนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คก่อนที่จะเข้าตาดไฮ อยากพักใจก็ให้มาเด้อจังหวัดหนองบัวลำภูเมืองน่าอยู่น่าเที่ยวว้าว